เลขนี่คันมันมีมันก็ มาแหละแต่ว่าหกนี่ว่ามันมากก็คือมา64 60เท่านั้นเลข
มาตามต่อเนาะครับเนาะมาตามต่อ
บ่เป็นหยัง
โค้งสุดท้าย
คงวิสัย
โค้งสุดท้าย มาแล้วอีกบ่กี่มื้อเนาะ
แต่ว่าก็เป็นแนวทางแล้วไว้ผู้ใดก็ได้
เป็น ตามต่อโค้งสุดท้าย
คันมักก็ซื้อนะบ่มักก็ กลายไปเลย
ครับผม พ่อจานเนาะมาโค้งสุดท้ายแอดมิน
ครับ
กลับมาบ้านกลับมาพ้อเพิ่นอีกแล้วโค้งสุดท้ายเพิ่นเอามาถามเบิ่งพ่อเพิ่นฝันดีบ่เพิ่นซื้อตัวใดแท้เพิ่นเน้นตัวใดแท้ ฝาก FC เนาะพ่อเป็นแนวทาง
คือเน้นเนี่ยก็เราได้ FC เด้อ
ครับผม
ก็เน้น14 41 64 46 60 06คือซื้อนี่ตอนนี้เลข
โอ้ โอ้สามคู่
สามคู่
6006
ตอนนั้นเลย ก็ซื้อมาแล้วก็ฝันดีโอ้ฝันว่าได้
6446
ไปเอาไผ่แยงกลาง ไว้เท่าแล้วโอ้ยป่าคอมีโซ่กำคัดกำคัดไปดิ พอดีจับใส่ถังว่ามันเต็มถังยัดที่บ่ลงตัวสุดท้ายก็ มันอยู่นอกไผ่แยงกับไผ่แยงมาปกปกแล้วก็กำข้อเดี๋ยวกูขึ้นไปเทก้นสูว่าซั่น
โอ้
ยังจะมาเอาไหมว่าซั่นดอกว่า
โอ้ย เออ
คันมันคือฝันเนี่ยก็ผู้ตามผู้เธอลองเว้าว่าได้แหละครับเป็นข่อยก็ข่อยนำอย่างเดียวว่าซั่น
โอ้
เราก็เลยถามว่าซื้อไปเจ้าซื้อแล้ว4114กับ4664ซั่นดอก โอ้คันแม่นข่อยไปย่องรถว่าซั่นเราว่า
โอ้ โอ
มันก็บ่เคยฝันจักเที่ยดอกอันฝันจังซี่คันว่าได้ปูได้ปลานี่มันสิเป็น85บ่
้ <laughs>
มือเป็นหามันบ่แม่นนะเพิ่นว่าเพิ่นก็ว่าโชคดีอยู่เสือร่อง
ว้า เนาะผู้เพิ่นนั่นถือ
ผู้เพิ่นเคยสันทัดทั้งฝัน
เพิ่นถือประจำเด้เพิ่น
เพิ่นถือประจำ
ที่แน่ซื้อ1441
กับ4664ที่ซื้อมาแล้วมาฝันนี่
ซื้อตัวนี้แล้ว
ซื้อตัวนี้แล้วเมื่อวานก็เลยไปซื้อ 60 60แต่ว่าฝันแล้วยังได้ไปซื้อดอก6006
ลงทุนตัวนี้แล้ว ก่อนหน้านี้ซื้อ64กับ14ไว้
64กับ 14ได้มาฝัน
ก็เลยมาฝันบัดนี้
ว่าได้ปลาเนี่ยได้ก็ได้โพดได้เลี้ยวเราจะถังบักไงจนเต็มเนาะ
โอ้
นี่แต่บอกคอปลาเกแม่บักไงจับลงยัดลงยัดลง
ครับ
ยัดลงจน โอ้ยเต็มถังจนเดียวขึ้นมาเทแล้วล่ะ
อืม
เทแล้วว่าจะลงไปเอาอีกหูเมียก้อนไหม
โอ้สะเดือดก่อน
เลยเสด็จก้อนเลยโอ้นั่นเลยโอ้ยว่าซั่น
คือว่าเอาจังไดก็บ่หมดเตี้ย
เอาเรียกโบสป่าแม่ยังหลายอยู่เด้
อืม
ผู้เขา กลางทากับกลางอยู่เล็กน้อยฮะนี่
ครับผม
ถูเรียกว่าป่าขึ้นมาเทไว้ก้อนเทไว้ทั้งเฮียนหาแนวกำลังหาแนวเทแหละกำลังสิเท
ครับ
กันหูเมียก่อน
อืม
แต่ว่ากับบ่เคยฝันจักเทื่อดอก
ฝันลักษณะนี้เตี้ย
ฝันลักษณะนี้ ยังว่าไปเล่าให้ช่วยร้องฟังว่าโอ้ยคันมันข่อยเลย
อืม
ข่อยจะนำตัวเดียวนี่ละเพิ่นแล้วว่า
คันมันฝันลักษณะนี้เตี้ย
ผู้ช่วยร้องวางท่านแหละแต่ว่าอัน้นี้ก็จะได้ไปเพิ่มอีกอยู่คือเขาละ
โอ ลอตเตอรี่หยิบได้จักใบแล้วครับลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่หยิบมาได้สองใบมันบ่มี14 41นี่นะ
โอ้ย ที่เนี่ยก็คันแม่นมีก็สิเอาตัวนี้ล่ะติ
เออคันแม่นมีก็สิเอาอีกจัก10ใบอยู่14 41นี่อย่างละห้า
โอ
อย่างมั้นบ่มี
สิ
เอาตัวนี้เลย
ล่ำกันอยู่ล่ะติสิได้คุยกันยาวอยู่ล่ะติ
ว้าย
โอ้
ยังว่าจะพยายามว่ามื้อนี้ว่าจะเข้าไป ธ.ก.ส. อีกอยู่นี่หามันมี ยังบ่ทันอิ่มอยู่
<laughs> เออ อยู่หม้อง ตลาดเพิ่นพุ่นติ มีลอตเตอรี่หาพ้อติ
หน้าโรงพยาบาลนี่ก็หามันมี
ครับผม
เพราะว่ามาแข่งอยู่
ทางเลือกเนาะ สองทางพิเศษอันนั้น คือเนี่ยก็ลอตเตอรี่เฮานี่14นี่คือมักคักแล้ว
มาคักแล้ว
อืม
14เพราะว่าเลขเจ้าของกับมา 041เนาะ
ครับ เลขสูตรติ
เลขสูตรของเจ้าของก็มี041อยู่
อืม
มันกับเข้ากัน
อืม
ว่า16เนี่ยหามันมากก็เลยซื้อ06ใส่
ครับผม
64ใส่
โอ้
ว่าไล่หลักสี่ดิ
โอ้รูด4
รูดสี่เลย ลอตเตอรี่นี่ก็เอาฮอด47
ฮะ
เอาฮอด47ลอตเตอรี่รูดไปเลย
จาก40น่ะ
จาก40ฮอด 47
โอ้ <laughs> โอ้4มาแท้แม่นบ่ที่เนี่ยเลย
ที่ว่ามาเลยสี่นี่
คือบ่พลาดแท้4นี่ติจังสิรูดเนาะ
ยังรูด เพราะว่าบ่48
อืม
49บ่ว่าซั่นบ่ฮอดว่าซั่นว่า
โอ้
อันฮอดได้คือฮอด47ว่าซั่น
บ่เกินนี้ติ
แต่ว่าว่านเอามาเอาตื้มอีกนั่นละว่านก็ไปอบรมก็ได้เอาตื้มอีก2ใบ3ใบ
เออ41
4 41
โอ้
เอาตื้มอีกก็น่าว่าซั่น
โอ้ถือว่ามั่นใจเติบอยู่ติเนาะ
มันใจเติบอยู่ 4นี่
ตัวนี้เนาะ
4กับ0นี่มันซิ่งกันเข้าเลยอย่างนี้
โอ้
อันคนว่ามี0ก็คือเลยซื้อ04รถแล้ว
เอาว่าแค่ศูนย์มาติ
คัน0มา
จับ4ใส่รถติ
ตัด4ใส่เลย
อืม
4ในวานมาคักแล้ว มันบ่เคยพลาดนะแต่เก่า
อืม ครับผม
โดยมากมันก็บ่ไปพ่อ3ตัวดอกก็ไป2ตัว
โอ้เลขสูตรดิแต่
เลขสูตรนี่
สูตรมีศูนย์บ่มื้อน่ะ
มี0มี4มี1
เออมีสามตัว
มี3ตัว
คันมาสองส่วนมากเนาะ
คันมา2
อืม
โอ้คันมาไปทั้ง3ก็
<laughs>
แห้ง
เรียกว่าดวงเนาะเออดวงดีหั้นแหล้วเออ
ถือว่าดวงตัว FC ก็พิจารณาเอา
เออ
คันมักก็
<laughs> ว่า
เล่นน้ำแน่ใต้ดินคันบ่มีลอตเตอรี่ก็ได้
เออหาบ่ได้เตี้ย
พ่อซื้อหาเบิ่งพ่อได้ขึ้น
เออเฮาอุดหนุนรัฐบาลล่ะ
อุดหนุนรัฐบาล
ครับผม
แต่ว่าไล่แล้วจักว่าเบิดแล้ว
เออ
หลายแล้ว แต่ว่ามื้อนี้ก็จะเข้าไปอยู่หามันได้อีกจัก 2-3 ใบยังบ่ได้ก็ได้
<laughs> เออ พอได้นั่นแม่เตี้ย
อุดหนุนรัฐบาลนี่ล่ะคันมีก็นำเข้าไปโลด
ครับผม อืมโอ้เน้นเน้นได้ครับเด้อ14ครับ
14 41กลับไว้แน่
ครับผม กลับไว้นำเด้อเตี้ย
มันก็บ่แน่ หามันออกกลับได้
โอ้ฝัน
ดวงมันบ่ดีนะคันคืองวดก่อนน่ะมันว่าสิได้อีกจัก10ใบมันบ่ได้มันได้แค่3ใบนึง
ว่าหั่นติ
เออ 19ก็ได้ หาไสก็บังเอิญบ่มี
อืม
เจ้าได้ก็เวิดแม่มันไว้โพด
<laughs>
ขนาดไปธาตุพนมยังได้ใบเดียวนึงมา
ขนาดมองคักๆติ
เออหม่องบ่อึดบ่อยาก
เมื่อมอง
หาหม่องใดก็บ่มีบ่มี
โอ้มันก็สิเจอเลขดังเพิ่นแหละต
มันเลขดังยังว่าเขาใต้ดินยังว่าเขาขายร้อยละนั่นแหละ
ิ อืม ก็ทางเขาหม้องหั้นเราก็
อย่าหัวมันดวงเขามีซ้ำนั้นก็ซ้ำนั้นล่ะ
เออ เราถือว่าดวงเราเราก็ไป มันสิได้มันก็สิได้ดอกนั่งอยู่ซื่อก็มีคนมาขายให้ดอกคันมันสิได้แม่นบ่ล่ะ
เออทางอยู่ซื่อคันดวงสิได้มันก็สิเอามาส่งฮอดนี่ล่ะ คันไปหาบ่ได้ก็ได้
<laughs> เออเผลอๆซื้อสิเอา14ได้ฮอด6ตัวเฮ็ดจั่งใดเนาะบอกถูกบ่เนาะก็สิมีดวง
เออ ไว้ตกท้ายวันที่4 5เป็นที่
<laughs>
ก็ยังว่าโอ้ยผู้ขาถือรางวัลที่หนึ่งนี่แม่จะเฮ็ดประตูโขงทางเข้านี่แน่ว่าซั่นดอก
โอ้อืม
3-4 แสนว่าซั่น
โอ้
เฮ็ดคักๆแล้วว่าแต่ได้
โอ้มีความตั้งใจอยู่ติขอ
มีความตั้งใจสิสร้างกำแพงด้านนี้ก็สิเอานี่
อืม
ว่าแต่ให้ผู้ขาถือเถาะ
ขอปู่เพิ่นตั่วปู่
ยังว่าขอปู่เพิ่น
<laughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะปู่
ให้ผู้ขาโชคมาเด้อให้ได้สร้างวัดสร้างว่า
ปู่หยังปู่บุญคุ้มบ่ ปู่บุญคุ้มแม่นบ่อืม
ปู่คุ้มให้ล่ะ
ครับผม อ้าว
แต่ว่ามาบอกเนี่ยพอนั่นที่บัดเนี่ยพอนั่นก็ได้
ฮะผู้ใด
เพิ่นได้หา71นั่น
หือ
พ่อเขียวผู้เพิ่นบวชใหม่ล่ะเพิ่นนอนอยู่กุฏิใหญ่กุฏิคุณพ่อใหญ่นี่
โอ้
เพิ่นก็สิ
เพิ่นฝันบ่
เพิ่นฝันว่าซั่น
งวดนี้บ่ครับ
งวดสิมานี่แหล้ว
ผู้ใดมาบอก
ว่าเนี่ยพอนี่ล่ะเนี่ยพอ แต่ว่า เพิ่นก็บ่เคยเห็นหน้าเที่ยเนาะ
เออ
ห่มขาวว่าซั่น
โอ้เป็น
สิแม่นคุณพ่อใหญ่ล่ะคันว่าห่มขาวเนาะผมยาวๆคือแม่ยิงนี่ว่าซั่น
โอ้เพิ่นว่าติ
เพิ่นว่าแหม
ว้ายๆๆ
ยังว่าเฮาจะไปจังซั่นยังว่าเรียกนี่ว่า
อันเพิ่นห่มขาว เพิ่นนั่น
มันเป็นคุณพ่อใหญ่แล้วคันห่มขาวผมยาว
เออผมยาวแถวนี้ติ
ผมยาวเด้ลูกเพิ่นก็ผมยาวเพิ่นว่าเป็นแม่ยิงบ่แม่นซั่นดอก
โอ
เข้าเพิ่นธุดงค์อยู่เด้ผมเพิ่นว่าซั่นดอก
้ อืมเพิ่นก็ปกปักรักษาบ้านเราเนาะ
เพิ่นปกปักรักษาบ้านเฮาให้อยู่ดีมีแรงอยู่คุณพ่อใหญ่ว่าซั่นดอก
เพิ่นมาเข้า
ก็ได้นับถือเบิดบ้านเบิดเมืองเนาะ
เพิ่นมาเข้าฝันติ
เพิ่นว่ามันมาบอกมาเข้าฝันนี่ล่ะ
จักมื้อแล้ว
ว่าเก้าหรือห้าเนาะ3ตัวนี่เพิ่นบอก
โอ้ยบอกสามตัวเด้
ว่าเก้าคือมันห้าส่วนอีก571บ่คือมัน971ผมก็ฟังบ่คักปานใดยังว่า แต่ว่าโดยมากคันมานอนกุฏิเพิ่นหั่นซุ่มบวชใหม่ก็แน่อยากคิวอยู่เด้
ส่วนมากติ อืม
ว่าสิลองน้ำเพิ่นอยู่ดอกนี่ก็ได้ หามันแวะไปหาเพิ่น
571บ่คือ971
เอ้ยสองตัวนี่ล่ะจักวันตัวใดเพิ่นก็
แต่ที่เนี่ยท้ายมันก็คือ71
ท้ายมันก็ว่า71เพิ่นบอก
สามตัวเลยติ
แต่ว่าเพิ่นก็ซื้อแล้วลอตเตอรี่ของเพิ่นก็ได้
โอ้ ตั้งย่างมาบอกซื่อๆนี่บ่
เพิ่นก็นอนมันก็จะฝันคลับคล้ายคลับคลาไปตัว
มันจั่งใด ว่ามีคนย่างมาบอกติ โอ้
บอกเกี่ยวกันไปตัวยังว่าจักสิบนสิล่างแล้ว
ว่า นี่จะมาบนมาล่างบ่เนาะ สามตัวนะสามตัวบ่แน่นี่อาจสิมาบนเด้น่ะ
สามตัวนี่ บ่มาบนก็ ลอตเตอรี่สาม
<laughs>
<coughs> ทั้งหลังตอนแล้วเนาะ
โอ้ไม่มีหลายรางวัลแม่เตี้ย
มันมีหลายรางวัลสามตัวหมุนสองสี่เที่ยนี่แล้ว
โอ้ยเดี๋ยวเนาะหลวงพ่อเพิ่นอยู่หั่นเด้เนาะจะได้ถาม ตรงๆเลยโอ้ยให้สามตัว
นอนแล้วถึงเวลานอนเพิ่น
ให้สามตัวเลยเตี้ย
สามตัวเลย
ที่แน่
ว่า
อืม
นี้จากสี่ก็สิหนึ่งจะไปอยู่บ่ยังว่า
เอ้ามันมีบนมีล่างนี่แหละพ่อ
อ่านเบิ่งอยู่ ยังว่าน่ะมีบนมีล่างเนาะ
เนี่ยมันมีบนมีล่างเด้อ
ล่าง71สิบน71ล่าง14ก็ได้ดอก
เออหนึ่งมาเตี้ยมาบนมาล่างเตี้ย
เออ
แต่ศูนย์มาศูนย์มาบนมาล่างนั่นบ่
เออ
เออ ที่บอกถูกบ่เนาะ
บ่มันก็บอกว่าถือคือว่าน่ะวะ
โอ้คุณพ่อใหญ่เพิ่นมา เพิ่นย่างมาหาห่มขาวมาผมยาวๆ
เพิ่นว่านุ่งขาวผมยาวว่าซั่นเพิ่นว่า ผู้สิเตี้ยดิว่าซั่น
เด้
มาเตี้ยก็มีแต่คุณพ่อใหญ่เท่านั้นแหล้ว
โอ้เพิ่นเป็นลักษณะนั้นติ
ผู้เพิ่นรักสมรักษาอยู่นี่ว่าซั่น
อืม
เอาคันแม่นดีก็ดวงของเพิ่น
เนาะ ดวงเพิ่น
ของเฮาก็สิถือคือเก่าน่ะวะ
ครับผม
ของเพิ่นขึ้นล่างเฮาอยู่บนก็ได้เฮาอยู่บนเพิ่นอยู่ล่างก็ได้คือกันน่ะ
ถือว่าเก้าบ่เหรอสิว่าเก้าบ่เนาะ971บ่
ว่า สิไปหาเบิ่งอยู่ดอกมื้อนี้ลอกว่าเข้าไปรอเบิ่งอยู่
971
เอาทั้งของเพิ่นของตัวไว้เลยห่ออีแห่ไว้
บ่เก้าก็หาแม่นบ่อันตัวหน้านี่ติ
บ่เก่าก็หานี่ ฟังบ่คักปานใดเพิ่นเว้าก็ได้
อืม
เพิ่นก็สมองบ่อยากดีแน่
<laughs> จำได้แต่14 14น่ะติ
จำได้แต่14
<laughs> โอ้ยห่วยๆๆหามาบนมาล่างเฮ็ดได้ติ
ยังว่า
เอาปู่เพิ่นนั่นคุณพ่อเพิ่น
เพิ่นสามตัวอาจมันสิเข้าบนเนาะ
เออสามตัวเนาะต้องมาบนตัว
มาบนคือว่าของเพิ่นเอา
โอ้เพิ่นบวชใหม่ เพิ่นนอนเพิ่นนั่น เพิ่นมาหาติ
ยังว่าเพิ่นไปบูรณะพุทธนี่ยังว่าใครแน่สิเป็นแปลนมีหยังแน่นั่นแหละ
แต่กี้บ่มีผู้
บ่มีผู้อยู่ดิ
โอ้ โอ้
เพิ่นบวชมาพอเฮ็ดเอาเพียรเอาไว้
อืม
ปฏิบัติเอาไว้มันดี
ครับผม โอ้ขอให้มาเนาะพ่อเนาะ
เออ
โอ้ยให้มาให้มาให้
<coughs>
FC
ที่ร่ำร่ำรวยๆ
มีโชคมีลาภนำเนาะ
ครับ
เออ มางวดนี้งวดหน้าก็ตามต่อนี่งานเข้าเลยเด้เนี่ย
มีลาภ มีโชคมีลาภให้ได้ทำบุญทำศีลไปนำกันแล
อืม ครับผม้
ว
คันถือมามันจะได้ร่วมบุญกันเด้นี่อยากสร้างหยังก็สิได้เด้เนี่ย
ห่วย
เนาะ
ถึงรางวัลที่หนึ่งเนี่ยก็สร้างบักใหญ่รวดเลยเดี๋ยวนี้
<laughs> อืม เฮ็ดกับวัดกับว่ามันก็ดีเด้เนาะเฮาเนาะ
โอ้ยบ่ได้ไปไสมาไสเที่ยวอยู่กับวัดกับว่านี่นะ
อืม ครับผมเอา ที่เนี่ยก็เอา คุณพ่อเพิ่นลงทุนน่ะ14แหละครับ14 41เพิ่นฝันดีพร้อม
มีลอตเตอรี่ก็หาซื้อไว้โลดเอ้ยหามันโชคมันมัน
อา ครับ
คือพ่อนี่ก็เรียนหนักอยู่ดอก14 41มี10 เอา10เกินไป
<laughs> เออ มีเท่าไหร่เหมาให้เกลี้ยง
เหมาให้เกลี้ยงเลย
เออลอตเตอรี่มาโลดติ
มาเลยผู้ใดมี14 41
โอ้เอาพ่อเพิ่นมั่นใจตัวนี้เด้อครับเด้อ
ใจตัวนี้
เฮ็ด
คันบ่ถือก็คือจำเป็นเนาะ
อาครับผมมัน
มันเข้ามันออกคือกันนะเรียกก็ได้
มันอยู่กับดวงเนาะ
มันอยู่กับดวงเนี่ย
อืม
ผู้ลางคนรู้จักสิตายก็บ่ซื้อก็มี
ครับผมแม่น
แนวหมู่นี้มันก็อยู่กับดวงน่ะ
อืม โอ้ยได้ยินไผน้อเว้าบ่สิว่าเด้ติ
แต่ดวงดีก็ได้
เลขตัวนี้ติ
นั่นแล้วเป็นจังซั่นแล้ว
โอ้
มันเขียนใส่ถุงไปแล้วก็บ่ซื้อผู้ลางคนบ่มีดวง
<chuckles>
มันเลขออกมายังพ้นกลัวว่าหาเสียดายทั้งพ้น
ครับผม
หยอดไว้ผู้ละใบสองใบพอได้ฟัง
ครับผมพอได้ลุ้นนำเพิ่นเนาะ
ช่วยรัฐบาลไปจังซั่นละ
<laughs> อุดหนุนรัฐบาลติ
อุดหนุนรัฐบาล
เออ เออ ว่ายามเขาเจ้าก็ออกโครงการนั้นโครงการนี้มาซอยเราคือเก่าแม่นบ่
คือเก่าล่ะเป็นเงินหมุนเวียนคือเก่าล่ะราษฎรไป
<laughs> น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเนาะเออธรรมดาครับ
ราษฎรประชาชนก็อาศัยรัฐบาลรัฐบาลก็อาศัยเฮาคือเก่า
ครับ ครับผม เอา มื้อนี้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเป็นแนวทางการเสี่ยงโชค
ครับผมให้เป็นแนวทาง
ขอให้
มักกะซื้อบ่มักกะกายไป
<laughs> ครับผมขอบคุณหลายๆครับสำหรับการรับชมรับฟังนะครับเด้อ เอาคันผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ
กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่น
ครับผมตามต่อ มาลุ้นกัน วันที่17
17
ห้วย
รุ่นกันละ
เลขออก17
วันที่17เนี่ยวันที่16วันคู่
อืมบัดนี้
มันออก 17ทุกปีละเรียก
โอ้ปู่นี่เพิ่นก็71
ของเพิ่น71คือกันนะ
ห้วย บ่แน่เด้น่ะ
เอาที่ของเพิ่นอาจจะเป็นบนละพ้น3 ตัว
เนาะ เนาะครับผมครับผม <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ <chuckles> เอาครับ
3 ตัวเฮา2 ตัว